สาธุ สาธุ ติสากาแก้ววรคุณเมืองโลก ไชยโศกลำพุทโธเจ้าเรืองงำแน่ตน อันหนึ่งหังวันทาไหว้พุทธสังประเสริฐรัตนังแก้วองค์ลำโลกลือ มือขาทั้ง 10 นิ้วพนมก่อนน้อมนบเคารพไหว้พุทโธ เจ้าเรืองงแงงตน อันหนึ่งกายาเนื้อตั้งแต่เกศาขานี้อธิษฐานเป็นบัวทองยืนย่อถวายไหว้ หูขานี้ตั้งส่วนอธิษฐานขอให้เป็นดวงใจผู้งามบูชาแก้ว จักขุขาคือตาทั้งคู่ขอให้เป็นประทีปไตบูชาไหว้ยอดไต ใจผู้ข้าปรารถนาหมดทุกสิ่งขอให้เป็นจริงจันทราชไว้บูชาไหว้ทุกวัน เทิงเทวดาดาวเทพาพันสองขอให้มาซอยป้องสู่ข้าสู่แดน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้ล่วงล้ำ ล่วงละเมิด ที่รู้เท่าถึงการก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี แต่บารมีขององค์หลวงปู่ครูบาคำเป็ง ฐิตปัญโญ ที่บังเกิดขึ้นแล้วนี้ ขอบารมีขององค์หลวงปู่ได้โปรดจงอดโทษ ประทานอภัยโทษ ให้แก่บุคคลที่โง่เขลาทั้งหลาย ที่ไม่รู้ก็ดี ที่รู้ก็ดี ที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ขออย่าได้มีเวรมีกรรมติดตัวในบารมีขององค์หลวงปู่นี้เทอญ Sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Ācariye pamādena āvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Ācariye pamādena āvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante.
เอาพานขึ้นหัวขอขมาหลวงปู่นะ เราคิดอะไรที่เราเคยคิดดีหรือไม่ดีก็ช่างบัดนี้ อัฐิธาตุของหลวงปู่แปรสภาพเป็นพระธาตุนี่คือพระขีณาสพเป็นพระอรหันต์ของแท้ใครที่คิดอะไรก็ตามนะมาขอขมาให้เรียบร้อยก่อนที่จะอัญเชิญอัฐิให้ใจเราบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ก่อนที่จะไปสู่ปรมิตรีนะหลวงปู่ไปนิพพานแล้วแต่เรายังเวียนว่ายอยู่ใน กามโลกอยู่นะในโลกที่เต็มไปด้วยกิเลสราคะตัณหาโทสะอยู่ต่อไปนี้ หลวงปู่จะ ทำให้พวกเราไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครอยู่แห่งหนใดเฮงดังปังรวย มาทำขันขอขมาแล้วก็เอามาตั้ง ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญะเขตังโลกัสสา ติ หลวงปู่ก็ ไม่ต้องห่วงลูกหลานแล้วครับต่อไปนี้ลูกหลานจะได้ ปฏิบัติตามสิ่งที่หลวงปู่สอน ขอแค่บารมีของหลวงปู่ได้ปกปักรักษา ดูแล เกื้อหนุนนำ วิชาทั้งหลายของหลวงปู่ให้คงอยู่จากนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด ใจวัน ต้องส่งหลวงปู่ขึ้นเดี๋ยว เรา ไหว้เรา เดี๋ยว เย็นๆ เย็นๆ เชิญ
ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ครูบาคำเป็งนะครับ ทุกคนนะครับ อันนี้ เป็นอาจารย์ทิฟฟี่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นลูกศิษย์นะครับก้นกุฏิเลยครับ แล้วก็ใครที่ดู พวกรายการอิอาอุหรือว่าเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ครูบาคำเป็งนะครับ ยุคต้นๆที่ท่านโปรโมทนะครับ พระของหลวงปู่ครูบาคำเป็งครับในวงการโซเชียลจะรู้จักนะครับพี่ท็อฟฟี่นะครับขอเชิญพี่ท็อฟฟี่พูดถึงพิธีกรรมเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เมื่อกี้มีพิธีกรรมนะครับก็คือเป็นการขอขมา หลวงปู่นะครับเป็นการขอขมาอัฐิธาตุของท่านนะครับ ก็ พิธีกรรมเมื่อกี้นี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการอัญเชิญอัฐิธาตุขึ้นสู่บัลลังก์ ที่พวกเราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็จะมีการนำแสงเทียน ของเหล่าลูกศิษย์เนี่ยจุด ตั้งแต่บริเวณที่หลวงปู่ได้มรณภาพที่กุฏินะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือกุฏิของหลวงปู่นะครับ
ที่หลวงปู่ได้มรณภาพ
ครับ เราจะจุดตั้งแต่ ตรงจุดที่ท่านได้มรณภาพลง แล้วเราก็จะนำแสงเทียนเนี่ย เพื่อที่จะส่องทางให้หลวงปู่แล้วหลวงปู่จะส่องทางให้กับเหล่าลูกศิษย์นะครับ เพื่อที่จะดำเนินชีวิตของพวกเราให้เจริญก้าวหน้าต่อๆไปครับ
วันนี้เราได้มาเจอคุณอ้อมนะครับลูกสาวคนที่3ของหลวงปู่นะครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณอาจารย์จักรด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็อยากจะขอบคุณลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็น ท่านฤาษีทั้งหลายแหล่หรือว่า ศิษย์ต่างๆที่ เคยได้ เคารพและศรัทธาหลวงปู่คำเป็งของเรานะคะ
ผม หนุ่มหน้ามนอาจารย์รัชพล ลิขิตแห่งฟ้า จากเชียงใหม่นะครับ วันนี้มาที่วัด
สันติกุสุมาน
ครับ เพื่องานของ
หลวงปู่ครูบาคำเป็ง ฐิตปัญโญนะคะ
ครับ วันนี้เรามางาน
เป็นงานบูรพาจารย์
100 วัน
ของหลวงปู่ค่ะ100 วัน
100 วันครับผม ก็เลยมาเป็นลูกศิษย์ในฐานะเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ ก็เลยมากราบสักการะครูบาอาจารย์ครั้งสุดท้าย แล้วปีหน้าเราจะมีอีกไหม
ปีหน้าก็น่าจะเป็นวันครบรอบเดือนช่วงเดือนพฤษภานะคะ
ช่วงเดือนพฤษภาเราอาจจะมีงาน อีก
ค่ะ น่าจะเป็นวันที่ 25 พฤษภานี่แหละค่ะ
ครับแต่ว่าพรุ่งนี้ 29 ถ้าใครไม่มีโอกาสมา มันเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์
น่าจะเป็นตำนานเลยนะคะ
ใช่
งานพรุ่งนี้เพราะว่าฤาษีฤาษีนีแล้วก็พระอาจารย์ ต่างๆทั่วประเทศนะคะ ได้มารวมตัวกันที่นี่ ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่ ได้มาช่วยในเรื่องงานเห็นว่าเมื่อคืนก็ นอนดึกกันเลยนะคะ
ครับเพื่อครูบาอาจารย์
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์
ครับ สาธุครับ